ไม่มีเงินก็ช้อปออนไลน์ ซื้อของได้สบายๆที่ Shopee เมื่อ Shopee มีสินเชื่อผ่อนชำระสินค้านานสูงสุด สาม เดือนกันเลยทีเดียว กับ SPayLater จะเป็นยังไงกันนะ ไปชมกันเลย SPayLater คือบริการสินเชื่อชำระสินค้าไม่ต้องมีหลักประกันบนแอป Shopee นะครับ ช้อปก่อนจ่ายที่หลังจาก Shopee ถือว่าเป็นบริการทางเลือกสำหรับการชำระสินค้านะ สามารถผ่อนเป็นรายเดือนได้นานสูงสุดถึง สาม เดือน ในอัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น คุณสมบัติการรับสมัครก็ต้องเป็นสัญชาติไทยอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไป และมีเอกสารแสดงรายได้นะครับ ไปดูวิธีการสมัครก็ง่ายๆนะครับ ไปที่หน้า SPayLater หรือจะคลิกลิงก์ด้านล่างก็ได้นะ แล้วกด Active Now เพื่อยืนยันการใช้งาน ยืนยันตัวตนและตั้งรหัส ตั้งดีๆนะ ระวังลืม แนบเอกสารแสดงรายได้ ก็ถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็แนบไปเลยครับ สลิปเงินเดือน รอการอนุมัติ หนึ่ง วัน แล้วก็จะรู้วงเงินที่ได้รับ มาดูตัวอย่างที่ใช้ SPayLater ที่ทาง Shopee บอกไว้ดีกว่าเนาะ ก็จะมีโชว์การชำระเงินผ่าน SPayLater ระยะเวลาผ่อนชำระก็ขึ้นตามภาพเลยนะ เมื่อเรากดแล้วก็ใส่รหัส โอ ที พี ที่ได้รับจากโทรศัพท์ หลังจากนั้นถ้าเราทำรายการสินค้าเสร็จก็จะได้รับการยืนยันจาก SPayLater และจะได้รับใบแจ้งหนี้ ก็ต้องชำระทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะ ก่อนจะทำการสมัครเนี่ยแนะนำเลยนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมอ่านรายละเอียดและข้อกำหนดดีๆนะ ใครที่รอช็อป สิบสอง สิบสอง การชำระเงินผ่านช่องทาง SPayLater นี้ ถือว่าเป็นทางเลือกให้คุณได้นะครับ เพราะมันจะมีผลตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายนเป็นต้นไป รู้อย่างนี้แล้วถ้าใครสนใจก็รีบไปสมัครนะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์สนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe ให้ memologic ด้วยนะ เป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ออกมา ส่วนคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ แค่คิดชีวิตก็เปลี่ยนแล้ว